กระบี่มือหนึ่ง สนับสนุนโดยดูเมกดูโกล แชมพู Total Repair 5 จาก L'Oreal Paris
เรื่องต่อไปนี้ครับผู้ชมครับเป็นเรื่องของดนตรีครับ
ใช่ค่ะ ไม่บอกก็รู้เนี่ยชายคนนี้เนี่ยนะคะเขาสะกดนักเต้นมาแล้วจากทั่วโลก เขาคือดีเจฟูมูลเกาะพะงันสุราษฎร์ธานีประเทศไทย
อันนี้ดีเจฟูมูลหรือดีเจรถบัมฮะที่เปียะทำเนี่ยฮะแล้วพี่คนนี้นะครับเขามีความสามารถเก่งกาจขนาดไหนฮะไหนเล่าให้พวกเราฟังหน่อยฮะ
ไม่เคยเข้าประกวด ไม่มีรางวัล ไม่มีกิตติบัตร แต่
เมื่อกี้อะไรอะเลี้ยงไก่เหรอกุ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กเนี่ย
นี่หนูรูดอยู่รูดอยู่
คือพี่คนนี้นะครับพื้นเพก็เป็นคนเกาะพะงันเนี่ยแหละครับแล้วก็ฝึกฝนเรียนรู้ด้านดนตรีด้วยตัวเองครับจนชาวต่างชาติที่มาเที่ยวฟูมูลเนี่ยนะมาเห็นพี่เขาเปิดเพลงไงติดใจไงเชิญไปเปิดเพลงเนี่ยนะฮะตามเทศกาลดนตรีโลกในทวีปต่างๆครับจนสุดท้ายเนี่ยค่ายเพลงต่างประเทศครับดึงตัวพี่เขาไปออกอัลบั้มมาแล้ว6อัลบั้มนะคุณผู้ชม
เรียกว่าโกอินเตอร์กันเลยเลยทีเดียว
จะตื่นเต้นเร้าใจขนาดไหนตามอันเสี่ยวอ้วนไปเที่ยวเกาะพะงันกันเลยครับ
มือหนึ่งในดวงใจ
เสียงดนตรี การแสดงความรู้สึกผ่านสื่อกลางอย่างหนึ่งของมนุษย์ ให้ความสนุกสร้างมิตรภาพและความรัก ที่นี่จุดเริ่มต้นเสียงดนตรีของกลุ่มคนเล็กๆที่ประสานพลังด้วยฝีมือพร้อมส่งต่อความสุขมันจะยิ่งใหญ่คุ้มค่าก็ต่อเมื่อคุณได้สัมผัสมัน ดังเช่นพวกเขากลุ่มนี้ Harmony of Asia ปฐมบทแรกเริ่มด้วยดีเจเจ้า ดีเจเจ้าที่คลุกคลีกับวงการดีเจมากว่า 15 ปี เป็นทั้งอาจารย์และผู้ปลุกปั้นดีเจรุ่นน้องมานับต่อนับ ตลอดจนในปาร์ตี้ชื่อดังอย่าง Half Moon Festival ส่งผลให้ดีเจเจ้ามีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก เทศกาลดนตรีระดับโลก festival เขาผ่านมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ยุโรป สวิส เยอรมัน เอเชีย เกาหลีใต้ ในคลับชื่อดังไฮโซ world class แสง สี เสียง เขานี่แหละที่ถูกเรียกร้อง peak ขั้นสุดกับต้นสังกัดที่จับเซ็นสัญญา จัดอัลบั้มมาแล้วถึง 6 อัลบั้ม ทั้งในเยอรมันและอิสราเอล แล้วถ้าลองได้ประสานพลังทำงานควบคู่กับดีเจโนต คู่หูรุ่นน้องเมื่อไหร่ ยิ่งจะทำให้งานปาร์ตี้นั้นๆ สนุกแบบหลุดโลกไปเลยทีเดียว โอ้โห ตอนนี้ผมเข้ามานั่งอยู่ใน Harmony Studio ครับ แล้วก็ขอสวัสดีพี่เจ้าสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
พี่กุ๊ก สวัสดี
พี่โน้ตครับ
พี่โน้ต
ครับผม
ตอนนี้กำลังเตรียมตัวทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย อันนี้
ตอนนี้ก็กำลังจะเตรียมตัวทำเพลงไปทัวร์กันนะครับ
ทำทัวร์กันเลย
ครับทำเพลงออกไปเล่นข้างต่างประเทศกันนะครับนี่ก็
อ๋อ ต้องทำกัน3 คนเลยเหรอครับพี่เจ้า
ครับว่าความสามารถแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับกุ๊กก็จะเป็นนักมือแซกโซโฟนคีย์บอร์ดแล้วก็เขียนเพลงนะครับ
โอ้โห
กุ๊กเนี่ยเขียนเพลงได้ครับเพราะว่าเขาได้ทุนไปเรียนต่างประเทศมาคนนี้เก่งเลย
ทุกอย่างเลยเขียนได้ด้วย อ๋อ
ตัวโน้ตนี่เขาเป็นมือ edit นะครับ
โอ้นี่เลยอยู่กับโปรแกรมเลย
ได้เลยครับ ใส่เข้าไปเยอะแยะนี่ คนนี้เลยครับเสร็จแล้วอย่างเงี้ย
เขาทั้งนั้นเลย อันนี้ถือว่าเสร็จแล้ว เฮ้ยทำเร็วขนาดนั้นเลยเหรอนี่ผมก็ทำได้ดิเคาะ spacebar ทีเดียวเสร็จเลยโอ้โหอัศจรรย์จริงๆ ใช่แล้วล่ะครับด้วยเทคนิคการทำงานที่ยากอย่างแท้จะเข้าถึง ระบบงานที่ประสานความลงตัวไทม์ไลน์คีย์บอร์ดมิกเซอร์หูฟังลำโพงผสมผสานฝีมือขั้นเทพของทุกคนทุกอุปกรณ์ฟิวชั่นกันเป็นหนึ่งมันจะกลายเป็นผลงานชั้นเลิศระดับกระบี่มือหนึ่ง ดีเจโน้ตจัดจังหวะงาน editor ที่สลับซับซ้อน ดีเจกุ๊กกับจินตนาการการเขียนเพลงที่ลึกล้ำ ดีเจจาวควบคุมทุกระบบจัดทุกสัดส่วนให้ลงตัวด้วยฝีมือระดับปรมาจารย์ นี่แหละครับผลงานที่กลั่นกรองออกมาจากความคิดและจินตนาการแหมไม่ใช่ง่ายเลยใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชม
ความแตกต่างจากศิลปินจากโซนทวีปต่างๆ ประเทศต่างๆ ของเราต่างกับเขาตรงไหน
แตกต่างของเราก็คือเพลงเราจะเน้นออกไปทางฟังแล้วรู้สึกถึงแดดถึง กลางวันถึงทะเลเราจะซ้อนพวกเสียงคลื่นเสียงนกเสียงอะไรไว้ตลอด คืออาจจะไม่ได้ยินชัดแต่ถ้าฟังไปเรื่อยๆก็คงจะได้ยินกัน
ปิดตาก็นึกออก
หลับตาก็นึกออกแล้วก็ เขาถึงเลือกเราไปเป็นตัวโปรโมทในช่วงซัมเมอร์เขานะเล่นกลางวันมาเป็นตัวแทนของเสียงแสงแดด
อ๋อเหรอ
ตัวแทนของความดำ
เราอยู่กับทะเลอยู่กับแสงแดด เพราะฉะนั้นกลิ่นอายของดนตรีเราก็ออกแบบเหมือนแบบ พระอาทิตย์ขึ้น
ต้องไม่ขึ้นก็เป็นกลางวันกลางวันครับ
เสียงคลื่นมันกระทบเลย
อันนี้คือจุดเด่นหรือเขาเรียกว่าอะไรเอกลักษณ์เด่นของ
เราฟังแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันมาจาก
มาจากเกาะพะงันแน่
ร้อนมาจากฝั่งนี้แน่นอน
แน่นอน
นี่คือปาร์ตี้ที่รวบรวมคนจากทั่วทุกมุมโลก ความรักมิตรภาพได้บังเกิดขึ้นที่นี่ Welcome to Thailand.
You open the gates to the sound world. Your attention is required. Permission denied.
ด้วยฝีมือระดับกระบี่มือหนึ่งดีเจเจ้าดีเจโนตขอส่งต่อจังหวะความมันในสไตล์ดนตรี EDM Electronic Dance Music เพิ่มความซีดกระตุ้นต่อมความพลิ้ว Full Moon Party หากจะถามว่าความลับของปาร์ตี้นี้คืออะไร ผมนี่ขอตอบเลยนะครับว่านี่คือปาร์ตี้ที่ถูกรังสรรค์ขึ้นด้วยฝีมือคนไทยระดับกระบี่มือหนึ่ง โอ้โห ยิ่งดึกยิ่งมันยิ่งมันยิ่งเร้าใจ กับปาร์ตี้ที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกของคนไทยว้าดึงดูดนักท่องเที่ยวกว่า 30,000 คนให้มารุมกันเต็มหาด แต่ทั้งหมดถูกสะกดไว้ด้วยเวทมนต์ของดีเจมือหนึ่งของเราบนเวที
Is
เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้พี่เจ้ากับพี่โน้ตก็กำลังสร้างความบันเทิงให้กับนักท่องเที่ยวเต็มหาดเลยครับตอนนี้
แต่ถึงวันนี้นี่
แต่วันนี้ทุกวันนี้เป็นความภูมิใจของทุกคนครับเพราะผมใช้เป็นทั้งอาชีพผมใช้เป็นทั้งตัวโปรโมทบ้านผมเองนะครับเกาะพะงันเลยผมตั้งใจมากซึ่งหลายคนทั้งหลายภาคนะครับยังอาจจะยังมองไม่เห็นแต่ผมทำไปเยอะแล้วทำมานาน
อืม อืม
นะครับมานานคือหลายๆคนที่เขาจะมาพะงันเนี่ยรู้จักพะงันเพราะพวกผมนี่ก็เยอะนะอย่าพวกผมคนเดียวเลยพวกกลุ่มที่ผมอยู่เป็นคลื่นใต้น้ำที่คอยผลักดันให้คนเขารู้ว่าคุณภาพเรามีอยู่ไม่ใช่แบบ นะไป
อืม
ทำอะไรกันมั่วๆไม่ใช่คือไม่อยากให้เห็นว่ารัฐบาลด้วยผมไม่อยากเห็นเลยว่าการที่คนมา festival หรือมาเที่ยวงานกันเนี่ย เป็นการมามั่วนะแต่เขามีความสนใจ
ส่วนหนึ่งก็มา ฟังดนตรีด้วย
เขาสนุกอ่ะเขา เสพดนตรีแล้วเขาสนุกเนี่ยเขาถึง
อืม
แล้วเขานานๆเจอกันที
อืม
ไม่ใช่คนไทยไปกันทุกอาทิตย์นะ
อ่า
ของเขาโอ้โหนัดกันปีนึงได้ไม่เจอกัน
มนต์เสน่ห์ของเสียงดนตรีอยู่ตรงที่ใด กระบี่มือหนึ่งขอเฉลยในสไตล์เราว่า คงอยู่ที่เจตนารมณ์ของเจ้าของผลงาน ที่ต้องการจะสื่ออะไรออกมา ซึ่งผลงานนั้นจะมีคุณค่ามากแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับหัวใจของผู้ที่เข้าถึงมันนี่แหละครับ Harmony of Asia
เปียเห็นไฟกล้องไหมนั่นแดงๆมันเข้ารายการแล้วจะมาเคิมอะไรกันอยู่นักหนาออกมาจากพังงานแล้ว
นิดนึงแหมคนก็เคิมเคิมกำลังหลงไหลอ่ะคุณผู้ชมก็เคิมเหมือนกันใช่ไหมคะ
อะไร
นี่น้องเพิ่งค้นพบเลยนะน้องเพิ่งค้นพบว่าน้องชอบแนวนี้
เหรอ คือเพลงเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับว่าสุดยอดแล้วใช่ไหมครับแต่คนทำเพลงเนี่ยสุดยอดยิ่งกว่าครับเบ๊ลองสังเกตดูดีๆเห็นไหม
ค่ะ
ในบางเพลงเนี่ยนะ mix เครื่องดนตรีเข้าด้วยกันเนี่ยนะ60-70 ชนิดน่ะและขั้นตอนการทำนะโอ้โหไม่ใช่ง่ายๆนะฮะสลับซับซ้อนมากๆฮะ
นี่แหละค่ะเขาถึงเป็นกระบี่มือหนึ่งของเราและสมแล้วนะคะที่เขาได้ชื่อว่าเป็นสุดยอดดีเจ
สุดยอดดีเจ
แกะแรกๆก็อายุประมาณ20ครับ ก็แกะได้ประมาณ3 เดือนครับก็เริ่มเป็นครับ อาจารย์บอกว่าเริ่มไปแข่งได้แล้วครับก็เลยแข่งตั้งแต่นั้นมา เรื่อยๆครับจนมาได้แชมป์สุดท้ายนี่ก็ที่เมืองทองครับเมื่อล่าสุดเดือนที่แล้วครับ
กระบี่มือหนึ่ง